ฉันจะกินซีเรียลเป็นอาหารเช้า แต่ว่ามันของเหลือจากเมื่อวานนะ โอ๊ยนมบูดแล้วด้วย แจ้งเตือนรหัสสีแดง นั่นเสียงอะไรกันหลานสาวของย่ากำลังร้องไห้กันเหรอย่าจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แล้วเราไม่ควรปล่อยให้เด็กร้องไห้ ใครทำให้น้องสาวของฉันร้องไห้เธอร้องไห้ทำไมกันฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ฮะมีเด็กกำลังร้องไห้กันเหรอเกิดอะไรขึ้น อ๋อ หนูไม่กินมัน ได้เวลาที่คุณย่าและพี่สาวและก็เชฟจะทำอาหารแสนอร่อยให้หนูน้อยก็เรียกันแล้วและเราจะเริ่ม challenge ที่ rapapa หลานของย่าอยากกินอะไรล่ะ หนูอยากกินไอศครีม ฉันรู้สูตร มันคือไอศครีมทอด เพื่อไอศครีมมีรสชาติที่อร่อยเราต้องสับเป็นชิ้นๆอย่างประณีต อ๋อมันง่ายมากเลยคุณย่ากับฉันสามารถทำได้เหมือนกัน เย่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  ง่ายเหมือนปอกกล้วย ระวังด้วยสาวน้อยอย่าโยนอาหารในครัวสิไม่ดีเลยนะ
Okay.
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้เมื่อส่งมือสมัครเล่นไปทำงานนะ ไม่นี่ไม่ดีเลยฉันจะทำใหม่ดีกว่า เราต้องเทนมแล้วก็ครีมลงไปบนพื้นผิวเรียบๆ
Okay.
จากนั้นก็หั่นผลเบอร์รี่ทั้งสตรอเบอรี่ จากนั้นก็ใส่นมลงไปเลย ตอนนี้ก็สับทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อมันแข็งตัวแล้วเราสามารถม้วนมันเข้ามาแบบนี้ได้ ใช่แล้วฉันก็ทำได้เหมือนกันตัดแล้วก็ม้วนไม่เห็นมีอะไรซับซ้อนเลย ตอนนี้ฉันใส่มันลงไปในแก้วแล้วก็ตกแต่ง ฉันจะเพิ่มวิปครีมลงไปด้วย แต่มันดูสิ้นไปหน่อยนะ งั้นตกแต่งด้วยสคริสตัลสีรุ้ง แล้วก็ขนมด้วยใส่ลงไปเลยเพื่อความสวยงามแล้วก็โอริโอ ตอนนี้อยากจะหั่นไอศครีมของฉันเป็นชิ้นๆ
Awesome!
จากนั้นก็ราดซอสสตรอเบอรี่ลงไปด้วย คุณย่ากำลังทำผิดนะคะ แต่ซอสมีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นจะใส่เยลลี่หมี และตามด้วยผลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ด้วย สุดท้ายโรยด้วย sprinkle โรยลงไปเลย perfect มากเลย
Awesome!
ไม่ได้เรื่องเลย นี่เจนดูและเรียนรู้นะ เธอสามารถตกแต่งไอศครีมด้วยผิวเลมอนได้ รสเปรี้ยวของเลมอนเข้ากันได้ดีกับไอศครีมหวานๆเลยล่ะ และเปลือกมะนาวยังมีประโยชน์ด้วยนะเอามาตกแต่งได้ไม่เหมือนใคร
Yes!
เติมน้ำแข็งเล็กน้อยแล้วก็ไอศครีมของเราจะได้ขึ้นรูปนานขึ้น และให้เหมือนในการเสิร์ฟเช่นเดียวกับร้านอาหารที่แพงที่สุดเลย ดีใจจัง แล้วก็ใส่น้ำแข็งแห้งไปด้วย เพิ่มควันแล้วก็ครอบฝาไว้ โวล่า เชฟทำออกมาได้สวยงามมากเลยล่ะ วิเศษมาก ใช่แล้วไอศครีมของคุณย่าก็ดูประทับใจเหมือนกันนะ ส่วนของพี่สาวของเรามีของหวานหลายอย่างเลยล่ะ งั้นมาดูกันว่าหนูน้อยเกาหลีจะชอบของใครมากที่สุด หนูอยากกิน ว้าว มีสตรอเบอรี่และก็วิปครีมด้วย อร่อยจังเลย โอ้ อันนี้มีหมอกด้วย อะไรกันเนี่ย ว้าว นี่แหละที่หนูต้องการ คนเยอะมากเลย อ๋อไม่ มันเปรี้ยวมาก อันนี้ดูแปลกจังเลย รสชาติก็ไม่ดีเหมือนกัน
No.
หนูเลือกอันนี้ เย้ ฉันชนะ ฉันรู้ว่าน้องสาวต้องการอะไร
Let's go!
คุณย่าคะ ก่อนเลยกำลังหิวนะ หนูอยากกินอมยิ้ม ขอสีสันสดใสเลยนะ เออ ได้เลย อย่างนี้นี่เองย่าเข้าใจแล้ว ย่าเคยทำแบบนี้มาตั้งหลายครั้งแล้วล่ะ เราต้องเคี่ยวคาราเมล และเพื่อจะทำมันเราต้องเติมน้ำตาลลงไปในน้ำ ตอนนี้ต้องคนตลอดเวลาเลย เธอรู้สุดเหมือนกันใช่ไหมเอมมา งั้นก็ทำตามย่านะ พวกเขาทะเลาะกันตลอดเวลาเลย ดูเหมือนว่ามีอะไรซับซ้อนนะ น้ำตาลแล้วก็น้ำ ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วก็คนใช่ไหมล่ะ
Oh.
Awesome!
เราต้องตรวจสอบอุณหภูมิของคาราเมลก่อนเทลงในแม่พิมพ์ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะแตกก็ได้ เยี่ยมมาก ตอนนี้เราสามารถเทมันลงไปในแม่พิมพ์ได้แล้วล่ะ แล้วก็เพิ่มเฉดสีรุ้งที่กอเลียต้องการ ใช่แล้วคุณย่าดูและเรียนรู้ไว้นะคะ โอ้จริงด้วย กอเลียอยากได้อมยิ้มสีสันสดใส ใช่แล้ว ย่ามีสีย้อมธรรมชาติด้วยนะ คุณย่าแข็งแรงจังเลยค่ะ ย่าทำได้ทุกอย่างละจ้า ตอนนี้เราสามารถเทลงในแม่พิมพ์กันได้แล้วล่ะ ย่าจะใส่ไม้ลงไปก่อนที่คาราเมลจะแข็งตัวด้วย คาราเมลเริ่มเป็นก้อนแล้ว งั้นเรามาทำอมยิ้มกันเลย โอ้ว้าว ย่าชอบนะเนี่ย ฉันจะบิดคาราเมลให้เป็นเกลียว จากนั้นจะบิดให้เป็นอมยิ้มอันใหญ่ไปเลยล่ะ คอยดู แบบนี้ไง มันออกมาสวยงามมากเลย ว้าว โอ้ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะคาราเมลของฉันมันไหม้หมดเลยอะหลานย่าเธอนี่ไม่ระวังเลยนะ แล้วจะทำยังไงดีอะโอ้ใช่แล้วน้องสาวของฉันมีดินน้ำมันอยู่ มันต้องทำได้แน่ๆสีสันสดใสเหมือนกัน งั้นก็เอาออกมาแล้วก็ปั้นกัน ทำให้เหมือนไส้กรอกเลย ปั้นแบบนี้ ให้เหมือนเอมม่าที่ทำนะ และฉันได้เอายิ้มใส่ลุงเหมือนกัน มันกินไม่ได้แต่ก็สวยเหมือนกันนะ ออกมาไม่เลวเลย ทุกคนพร้อมแล้ว แล้วเธอจะเลือกอะไรล่ะกอเลียอมยิ้มจากคุณย่า หรืองานปั้นสวยๆจากพี่สาวล่ะ หรืออมยิ้มจากเชฟ หนูอยากลอง อยากลอง อันนี้
Hmm?
มันดูปกติดี แต่รสชาติแปลกๆอะ
Oh.
งั้นมาลองอันนี้กันเลย แปลกจังทำไมมันมีกลิ่นเหมือนดินน้ำมันของหนูเลยอะงั้นมาลองกัน ใช่ นี่มันคือดินน้ำมันของหนู ใครทำมันพังแบบนี้เนี่ย โอ้สวยจังเลยอะ ทั้งหวาน อร่อย และสวยงามมากเลย หนูเลือกอันนี้แหละ เย้ ฉันทำมันได้ ครั้งนี้หนูอยากกิน มันฝรั่งทอด ใช่แล้วมันเป็นจานที่ทำได้ง่ายมากเลย พี่เจนเชฟและคุณย่าจัดการได้แน่ๆ คอยดูนะ ใช่แล้ว ตอนนี้จะหั่นมันฝรั่งเป็นแว่นๆแบบนี้ คอยดูนะ เอ้า หนูไม่มีของแบบนั้นน่ะ ต้องหั่นด้วยอะไรอะ เราต้องคิดอะไรที่ทำแทนได้ละกัน อะไรดีนะ อ๋อใช่แล้วเจอแล้ว หวีของฉัน นั่นฝันร้ายชัดๆเลย แล้วไงอะหนูว่ามันต้องทำเป็นแผ่นสวยๆได้เหมือนกันแหละ ไม่ล่ะเจน ฉันจะทำมันฝรั่งแผ่นสวยๆให้ดู ดูสิ ฉันสั่งอุปกรณ์อะไรมาด้วย มันจะช่วยให้ฉันทำมันฝรั่งที่ออกมาได้สวยงามเลยล่ะ ใส่ไม้เข้าไป แล้วก็แบบนี้แหละ โอ้เวอร์มาก ของย่าดีกว่าเยอะแบบวิธีดั้งเดิมนะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันลงไปในหม้อกันเลย เธอขอมันฝรั่งทอดนะคะ ไม่ใช่มันฝรั่งทอดแบบนั้นนะส่วนฉันจะทอดมันฝรั่งในหม้อทอดกรอบนะ หม้อทอดกรอบงั้นเหรอ งั้นฉันต้องทำอย่างนั้นไม่เหมือนกัน มันสุกแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องเอาไปเสิร์ฟอย่างสวยงาม ด้วยผงปาปริก้าแล้วก็เกลือ ย่าก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน และเคล็ดลับของฉันก็คือซอสมะเขือเทศใส่ลงไปเลย สิ่งที่เธอต้องการก็คือเกลือ เสร็จแล้วกินเลยหลานย่ามันฝรั่งของคุณย่าน่ากินมากเลยล่ะ ของพี่สาวก็ดูดีนะ แต่ของเชฟสิ มันสวยมากเลยล่ะ หนูจะเริ่มจากอันไหนดีอะ แล้วนี่คืออะไร ซอสมะเขือเทศเยอะเกินไปไหมอะเจนต้องเป็นคนทำแน่นอน เพราะเธอชอบซอสมะเขือเทศ ก็โอเคนะ พอกินได้ นี่มันฝรั่งทอดจริงๆงั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างที่เราต้องการเลยอะ ว้าว อันนี้ดูเจ๋งมากเลย และรสชาติยังอร่อยสุดๆเลย อร่อย หนูเลือกอันนี้ละค่ะ เย้ ฉันชนะ เธอชอบ challenge นี้ไหมงั้น subscribe ด่วนเลยนะ ยังมี challenge แสนอร่อยอีกมากมายที่ rapapa แล้วพบกันใหม่